แปดกับเอ็ดโอ้โห ขาดรอยไปเลยมึงตรงนี้ ได้โบนัสด้วยแต่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เอาจริงถ้ามันเป็นแบบสามใบส่วนเขามีอะไรเปิดมาตรงนี้สีอะไรเอ่ย สวยนะครับยังกลับมาหนึ่งสองหนึ่งสองอยู่นะครับตามสถิติเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ขอบโต๊ะบาคาร่านะครับผมเพื่อนๆวันนี้มากับทุนห้าร้อยบาทนะครับโต๊ะ บี ห้าหนึ่งสาม จากค่ายบาคาร่าเซ็กซี่มีดีที่ดีเลอร์นะฮะคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบที่ฟังแล้วระคายหูนะครับกระผมขอยกมือไหว้กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากดูแล้วชอบใจแล้วก็ปุ่มปุ่ม sub ปุ่มไลค์นะครับอยู่ข้างใต้คลิปนี้อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมอ้าวมาดูกันนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเขาไพ่ห้องเราสวยแบบจัดๆนะครับเพื่อนๆไม่มีมังกรนะครับแล้วก็เข้าไพ่ส่วนใหญ่นี้เป็นปิงปองสลับหนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับเพื่อนๆอ่ะมาดูกันนะครับสวยงามตามท้องเรื่องไปนะครับวิธีการเลือกห้องก็พยายามเลือกห้องแบบนี้นะเพื่อนๆมันถึงจะได้แบบทำกำไรได้แบบยาวๆนะครับมาดูกันนะครับตอนนี้สามเกลือของเรานะครับไหลมาที่ตัวโป่งสามจุดนะครับ ตัวทึบนี่เปลี่ยนเข้าไพ่นะครับส่วนตัวไม่ขีดนี่มังกรไหลยาวผมว่านะครับตอนนี้เขาไพ่ของเรายังคงจะเป็นหนึ่งสองหนึ่งสองอยู่นะครับดังนั้นออกมาน้ำเงินหนึ่งแดงหนึ่งตานี้เราต้องย้ำไปที่แดงนะครับผมที่ห้าร้อยบาทออินไป นะครับเพื่อนๆอ่ะมาดูกันนะฮะ โอ้โหเปิดมาใบแรกเป็นเอ็ดนะครับตรงนี้โอ้โหเขามีสี่แต้มนะฮะเราเปิดมาโอ้โหเอ็ดเอ็ดเนี่ยเคชิปหายแต้มตามอยู่สองแต้มนะครับแต่เขาจั่วมาเป็นแค่สี่เท่านั้นไม่พัฒนาเป็นอย่างอื่นแต่เราจั่วมาเป็นห้านะครับเป็นเจ็ดต่อสี่ตรงนี้เพื่อนๆชนะแบบขาดรอยไปนะครับบวกมาเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทรวมทุนนั่นเองนะฮะเพื่อนๆอ้าว โอเคนะครับมาดูกันที่เขาไพ่ต่อไปของเรานะครับว่าจะเป็นยังไงต่ออืม อ่ะนะครับตรงเขาไพ่สามเกลอของเรา นะครับตรงนี้เพื่อนๆตัวโปร่งของเราไหลมาเป็นมังกรเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับนะครับตัวทึบนะครับกำลังไหลมาเช่นกันนะฮะตรงนี้แสดงว่าเขาไพ่ของเรายังไม่เปลี่ยนส่วน ตัวไม้ขีดนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วดังนั้นสามเกลอนะครับไหลสองไม่ไหลหนึ่งเรายึดตัวที่ไหลสองเป็นหลัก นะครับผมอ่าโอเคนะฮะจัดไปที่น้ำเงินนะครับตามเขาไพ่หนึ่งสองหนึ่งสองไปนะครับเพื่อนๆ เปิดมาใบแรกตรงนี้นะครับโอ้โหเปิดมาใบสองเป็นกงกับกงนะครับผมเป็นคิงกับแจ็คนะครับจั่วมาใบนี้เป็นแปดนั่นเองเหยียบหัวเป็นหนึ่งสเต็ปนะครับอีกฝั่งถือเจ็ดเด้งก็แบบว่ากินแบบนิ่มๆนะฮะตานี้แต่ขอโทษทีนะครับไพ่มาเล่นสามใบทั้งหืมไอ้เหี้ย นะครับผมโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องไป นะครับ อ่ะ มาตรงนี้นะครับผม เอาไพ่ตรงสามเกลอของเรายังไหลอยู่ นะฮะตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวไม่ขีดของเราตรงนี้ก็จากหนึ่งเปลี่ยนหนึ่งมาเป็นสองนะครับส่วนตัวทึบของเราก็ไหลมาเป็นคู่สามเขาไพ่ยังไหลอยู่นะตรงนี้นะครับก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สองเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอ่ะจัดไป นะครับถ้าเกิดสามเกลอมันชัดเขาไพ่หลักชัดนะครับเราดูแค่สองอันนี้ก็พอ นะฮะไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องไปดูตัวอื่นให้มันปวดหัวนะเพื่อนนอกจากมันจะแบบชี้ชัดอะไรไม่ได้เราเข้าไปดูตัวอื่นนะครับ ใช้สูตรมาประกอบก็ได้นะครับเพื่อนๆในบางไม้บางครั้งบางคราว นะฮะ อ่ะตรงนี้เราชนะเราชนะไปเลยนะครับโอ้โหลิ้นพักกันอะไร ไอ้เหี้ยนะครับเอาชนะสองต่อห้าไปนะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูที่สามเกลือก่อนนะครับโอ้โหสามเกลือตรงนี้ไหลมาแบบ ยาวเหยียดนะครับตรงเขาไพ่โปร่งของเราตรงนี้ตัวทึบมาเป็นมังกรเรียบร้อยนะครับส่วนตัวไม่ขีดก็ไหลเช่นกันดังนั้นในกรณีที่สามเกลือไหลแบบนี้คือเขาไพ่ไม่เปลี่ยนชัวร์ๆนะครับอันนี้ผมขอ all in เลยแล้วกันนะฮะหวานไปเลยนะครับแบบนี้ด้วยความมั่นใจสูงนะฮะเพื่อนอ่ะโอเคไป ขอแบบหน้าสวยๆมาก่อนแล้วกันนะครับ เปิดมาตรงนี้เป็นห้านะครับฝั่งเขาเขามีห้ากับสิบเรามีห้า สามกับเจ็ดพ่อมึงอ่ะ โอ้โหเขาจั่วมาเป็นบอร์ดนะครับเอาจริงๆไม่จั่วก็ได้แต่มันน่าเกลียดไปน้องไม่ถึงสี่นะครับชนะศูนย์ต่อห้าไป นะครับผมเขาไพ่ยังอยู่ใน หนึ่งสองหนึ่งสองอยู่นะครับถ้ามัน complete แบบนี้มันจะเห็นกรอบเพื่อนๆเห็นไหมตัวปกตินะครับถ้าไม่ใช่เขาไพ่ที่มัน complete เนี่ยมันจะเป็นกรอบไม่ไม่มีกรอบแบบนี้อันนี้เป็นกรอบแบบสี่เหลี่ยมเต็มๆนะฮะอ่ะ จัดไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆตานี้เขาไพ่ของเรายังไหลแบบจัดๆนะครับที่เขาไพ่สามเกลอนะยังไม่มีตัวไหนเปลี่ยนนะครับตัวทึบก็ไหลมาเป็นตัว L แล้วนะฮะตัวแดงตรงนี้ก็ไหลมาเป็นมังกรยาวเช่นกันตัวไม่ขีดก็มาเป็นมังกรแล้วดังนั้นไม่เปลี่ยนแน่นอนเขาไพ่นะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง all in ไปอีกเพื่อนๆโชว์ความมั่นใจไปหนึ่งทีนะครับอาจัดไปอย่าให้เสียเพื่อนๆ เอาจริงๆอ่ะได้คู่ด้วยก็ดีนะได้เยอะเลยนะครับสองร้อยบาทเปิดมาตรงนี้เป็นแปดกับเอ็ดโอ้โห ขาดรอยไปดิมึงตรงนี้ ได้โบนัสด้วยแต่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะเอาจริงถ้ามันเป็นแบบสามใบสามใบเก้าต่อศูนย์เนี่ยโคตรเยอะ นะครับบวกว่าหมื่นแล้วเหรอโอ้โห กี่ตาวะเนี่ยไม่พลาดเลยนะเพื่อนๆ เอา นะครับผมก็จัดไปอย่าให้เสียนะฮะ ใส่ไปตานี้นะครับเข้าไพ่ของเรายังไม่เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆสวยงามอารามแท้ไปดี นะครับ อืม เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆตานี้ใส่ไปที่แดงนะครับตามเขาไพ่หนึ่งสองหนึ่งสองนะครับตัวนี้นะฮะเขาไพ่สามเกลือยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับเพื่อนๆโอเค นะฮะเนี่ยถ้ามันยังไม่เปลี่ยนเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนนะฮะเพราะเขาไพ่หลักนะครับมันก็โอเคอยู่สามเกลือก็อย่าไปฝืนอ้าวมาตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆสวยงามบรามแท้เย็ดเข้นะครับผมอ่ะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แบบจ๊ะจ๋านะฮะเพื่อนๆโอ้โหตาต่อไปนี่มันเล่นยากนะกูบอกเลย เดี๋ยวเราดูสามเกลือก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนตานี้ว่าน่าเล่นหรือเปล่านะ สามเกลือก็ยังไหลมาอยู่ นะครับเพื่อนๆตรงนี้ แต่ว่า เอาจริงๆอ่ะเพื่อนๆรถแมปตรงนี้แดงล้วน นะฮะ มันเสี่ยงนะครับมันเสี่ยงยังไงก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้เทคนิคมองซ้ายแล้วแทงเนี่ยคือมันต้องเล่นสีน้อยถูกไหมนะครับเพื่อนๆอันนี้แม่งแดงมาสามอันถ้าใช้เทคนิคมองซ้ายแล้วแทงเนี่ยมันจะไม่สอดคล้องกับสามเกลือกับเขาไพ่หลักของเรานะครับตานี้เราข้ามแล้วกันนะฮะเห็นไหมไหนเฮียแม่งน้ำเงินแม่งเปิดมาตรงนี้เป็นป๊อกแปดเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำเพื่อนๆเทคนิคมีนะครับผมใช้ให้มันเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เป็นมือใหม่แบบจ๋าๆนะครับยังไม่รู้เรื่องเทคนิคหรือการเดินเงินเรื่องเข้าไพ่ต่างๆนะผมรวบรวมไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลาบูแชร์ลอสมาติเกลในสูตรของการเดินเงินนะแล้วก็สูตรโอเวอร์ไนน์นะครับสูตรมองซ้ายแล้วแทงสูตรคู่ขี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเขาไพ่ไหนๆนะสองตัดสามตัดหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามเกลอนะครับผมรวมไว้ในกลุ่มหมดแล้วนะฮะใครที่สนใจเข้ากลุ่มก็กดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นมีน้ำเล่นด้วยนะวันละสี่รอบนะครับฟรีนะฮะเอ้า มาดูตรงนี้กันนะครับเพื่อนๆเขาไพ่นะครับที่สามเกลอของเราเปลี่ยนแล้ว นะครับผมมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นไหนต่อแต่ว่าตรงนี้นะครับผมขอเทไปที่น้ำเงินที่ ห้าพัน บาทแบบเซิร์ฟๆลองเชิงแล้วกันเนื่องจากกำไรตอนนี้เราเยอะเหลือเกินนะครับผมมาดูกันนะครับว่ามันจะกลับมาเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองหรือเปล่าซึ่งตาล่าสุดนี้ออกน้ำเงินแล้วก็แดงหนึ่งจุดนะครับถ้าหนึ่ง สอง หนึ่ง สองจริงนะครับตานี้เราต้องเล่นไปที่น้ำเงินไม่เปลี่ยนสีเพื่อนๆแต่เขาให้เดิมนะครับอย่างงงนะฮะ มานะครับจะหนึ่ง สอง หนึ่ง สองหรือเปล่านะครับตานี้เปิดมาตรงนี้เป็นหกแต้มนะครับส่วนเขามีอะไรเปิดมาตรงนี้สีอะไรเอ่ยอื้อหือสวยนะครับยังกลับมาหนึ่ง สอง หนึ่ง สองอยู่นะครับตามสถิติเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูที่เขาไพ่หลักของเราตรงนี้นะครับ คือหนึ่ง สอง หนึ่ง สองเสร็จนะครับเป็นมังกรสองนะครับแล้วกลับมาหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นปีกปองสองกลับมาหนึ่ง สอง นะฮะอ่ะ มาดูกันนะครับตานี้ ตานี้ผมขอใส่ไปที่แดงละกันนะครับตามเขาไพ่หนึ่ง สอง หนึ่ง สองเลยนะครับเหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆตอนนี้เขาไพ่ของเราแบบชัวร์แบบจัดๆนะครับมีแค่มังกรแล้วก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับซึ่งตาต่อไปเนี่ยถ้ามันจะเปลี่ยนเป็นเอ่อเอ้ยปิงปิงปองดีไม่ใช่มังกรนะฮะซึ่งตาต่อไปมันจะเปลี่ยนเป็นปิงปองหรือหนึ่ง สอง หนึ่ง สองก็ช่างนะครับยังไงเราก็ต้องเล่นแดงแต่นี้ นะฮะโอเคนะครับเปิดมาใบแรกของเรานะครับเป็นสามนะครับเขามีเอทกับสามครอบโจหกกับห้าจะได้ไหมโอ้โหเป็นเจ็ดเย็ดแค่ ขอร้องล่ะเปิดมาตรงนี้โอ้ ไม้นี้นะครับโดนไปเยอะอยู่นะประมาณ ห้าพัน นะฮะเพื่อนๆ ซึ่งทุนเราห้าร้อยบาทนะครับวันนี้เพื่อนๆผมจะบอกไว้ก่อน นะฮะ เขาไปมาตรงนี้เปลี่ยนแล้วนะครับผมเพื่อนๆผมว่าแต่ในประวัติการนะครับเล่นมาห้องนี้ไม่มีสีไหนไหลถึงสามนะครับแล้วก็ไม่มีสีไหนเป็นเป็นมังกรเลยนะครับแต่ตานี้น้ำเงินไหลออกมาเป็นสามนะฮะตาต่อไปตัดแน่นอนนะครับเพื่อนๆประกอบกับสามเกลือของเรานะครับตรงตัวทึบแล้วก็ตัวไม่ขีดตรงนี้เปลี่ยนนะครับชนะสองต่อหนึ่งนะฮะมีเทสตัวโป่งเท่านั้นที่ไหลนะครับโอเคตอนนี้ผมขอตัดหางมังกรไปที่แดงนะครับที่ ห้าพัน บาทเพื่อนๆเล่นแบบชิวๆแบบชิคๆไปนะครับเปิดมาตรงนี้เป็นแปดต่อเจ็ด เห็นไหมเพื่อนๆนะครับสถิติทุกอย่างนะครับมันมีไว้นะฮะเพื่อให้เราใช้เอามาวิเคราะห์เปรียบเทียบนะครับอย่าไปโมเมแบบเล่นไปเรื่อยๆนะแบบคิดว่าสีนั้นสีนี้จะเปลี่ยนมันไม่ใช่นะเพื่อนๆการเล่นบาคาร่านี้ถ้าเราไม่มีประสบการณ์เนี่ยนะครับมันเล่นยากเอาเรื่องอยู่นะครับมีสองฝั่งก็จริงเหมือนแทงบอลน่ะเพื่อนๆแบบไอ้เชี่ยแมนยูเตะกับ อบตไซน้อยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่ง นะอ่ะตรงนี้มาถึงปัญหาของเรานะครับเพื่อนๆมาดูกันนะฮะตรงนี้นะครับผมตัวสามเกลือตรงนี้เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับเปลี่ยนมาสองอันแล้วก็ไม่ขีดมาไหลนะครับแต่เขาไพ่หลักของเรายังไม่ชัวร์เรามาดูตรงนี้นะครับตรงที่โรดแมปของเรานะครับเราสามารถใช้สูตรไหนๆเข้ามาเปรียบเทียบก็ได้อันนี้ผมเลือกใช้มองซ้ายแล้วแทงนะฮะสีไหนน้อยแทงสีนั้นนะครับเนื่องจากน้ำเงินไหลมาสามไม่มีแดงเลยผมขอเชื่อไปที่แดงตรงนี้แล้วก็ป๊อกแปดนะครับผมเพื่อนๆสวยงามอารามเทชนะแปดต่อศูนย์ไป นะครับตรงนี้อ่ะ อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อกี้พูดยังไม่จบถ้าเกิดมันมีนะครับตาในสักตาที่เรายังเล่นอยู่นะครับแล้วเขาไพ่หลักไม่ชัวร์เขาไพ่สามเกลือไม่ชัวร์เขาไพ่หลักตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนไปทางไหนเปลี่ยนไปได้หมดนะเมื่อกี้มันเป็นหนึ่งตัดสามใช่ไหมมันอาจจะเป็นตัดสามแล้วเป็นปิงปองก็ได้นะครับมันหรือมันอาจจะตัดสามแล้วมาเป็นสองตัดก็ได้นะครับดังนั้นถ้าเราไม่ชัวร์เขาไพ่หลักถ้าเราไม่ชัวร์เขาไพ่หลักเนี่ยก็คือสามเกลือเราจะไม่ชัวร์เลยนะครับให้ใช้สูตรเข้ามาเปรียบเทียบแทนซึ่งเมื่อกี้ผมใช้มองซ้ายและแทงนะฮะเพื่อนๆอ่ะนะครับมาตามสถิตินี้นะครับแดงไม่เคยไหลถึงสามแน่นอนนะครับตานี้ผมขอซัดอ่าซัดไปที่น้ำเงินสัตว์บสัถ้าซัดไปที่น้ำเงินตานี้มันจะสอดคล้องกับพวกเอ่อมองซ้ายและแทงเหมือนกันนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับเปิดมาใบ อะไรเนี่ยโอ้โหบอดเหรอ บอดชน ไอ้เหี้ยกูลงเสมอพอดีคุย <laughs> โอ้โหถามจริง นะฮะ โอ้ตอนนี้ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทแล้วนะครับกำไรแม่ง สองหมื่นห้าพัน นะตอนนี้เพื่อนๆเอาตานี้นะครับผมเพื่อนอย่างที่เคยเคยสอนไปในทุกคลิปนะครับว่าถ้าเสมอมาตัดนะครับให้เปลี่ยนสีนะครับได้ตานี้ผมเลิกเลยนะครับประกอบกับนะครับรถแมพของเราตรงนี้นะครับแดงสองน้ำเงินหนึ่งใช้สูตรมองซ้ายแล้วแทงนะครับสีไหนน้อยแทงสีนั้นนะครับก็มาให้น้ำเงินอยู่ดีนะครับเสมอตัดนะครับบวกมองซ้ายแล้วแทงผลลัพธ์เท่ากับน้ำเงินนะครับตานี้ผมมั่นใจมากๆเพื่อนๆนะฮะ ห้าพัน บาทของผมนะครับตานี้ใส่ไปอย่าให้เสียนะครับโอ้โหมีแค่สามแต้มเท่านั้น นะครับเขามีหนึ่งแต้มนะครับจั่วมาตรงนี้เป็นหกเป็นเก้าหลังแล้วนะครับผมมีแต่กินกับเสมอแค่นั้นแหละอ่ะ โอเคนะครับเก้าต่อเจ็ดตรงนี้พอแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดสุทธิกันทุนห้าร้อยบาทเราได้เท่าไหร่นะฮะเพื่อนๆ เป๊ะมาตรงนี้ ยังอีกยังไม่คิดให้กูอีก สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับกำไร สามหมื่น แบบเนาะๆนะฮะเพื่อนๆวันนี้จากการวิเคราะห์เข้าไพ่หลักเข้าไพ่สามเกลือแล้วก็สูตรจากโรดแมพนะครับมองซ้ายแล้วแทงใครที่สนใจนะครับอยากเรียนรู้อยากเก่งๆแบบนี้นะทุกอย่างนะครับสูตรการเดินเงินนะครับสูตรการมองเข้าไพ่หรือสูตรต่างๆเอาไว้ให้แล้วในลิงก์ปักหมุดนะฮะเอาคำถามวันนี้นะครับเพื่อนๆสูตรมองซ้ายแล้วแทงมีหลักการแทงยังไงนะครับผมใครตอบถูกคนแรกนะครับรับรางวัลไปเลยอีกห้ารางวัลผมจะสุ่มแจกนะครับกลับมาพบกับคลิปบาคาร่าภาคไทยสไตล์ขอบโต๊ะแบบนี้กันอีกเช่นเคยพร้อมความรู้เก็บสาระดีๆแบบนี้ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม
पैसा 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 सारी और पैसा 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 सारी और पैसा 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 सारी और पैसा।